สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ Wipe Data Factory Reset เครื่องนะครับ ในกรณีที่ตัวเครื่องติดรหัสผ่านนะครับ ไม่สามารถปลดล็อกได้ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำการปิดเครื่องก่อน กดปิดเครื่อง แล้วก็กดตกลงนะครับ จากนั้นให้ถอดแบตเตอรี่ไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับ จากนั้นเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วก็ปิดฝาหลังนะครับ ให้กดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องไว้ ค้างไว้ทั้งคู่นะครับ ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดเมนูคำสั่งขึ้นมา ตรงนี้จะมีหัวข้อให้เลือกก็คือ Recovery Fast Boot แล้วก็ Normal Boot นะครับ ให้เราเลือกที่ Recovery Mode กดปุ่มลดเสียงนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันคำสั่งนะครับ ตรงนี้จะเข้าสู่ Recovery Mode นะครับ จะเป็นรูปหุ่น Android นอนอยู่นะครับ ให้เรากดปุ่ม ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ หนึ่งครั้ง จะมีชุดคำสั่งขึ้นมานะครับ ให้เรากดปุ่มลดเสียง เพื่อเลือกหัวข้อ Wipe Data Factory Reset นะครับ แล้วกดปุ่มเพิ่มเสียงเพื่อยืนยันคำสั่ง กดลงมาที่หัวข้อ Yes Delete all User Data นะครับ และกดปุ่มเพิ่มเสียงเพื่อยืนยันคำสั่งอีกครั้ง ตัวเครื่องจะทำการล้างข้อมูลทั้งหมด จากนั้นจะกลับมาหน้าชุดคำสั่ง ให้เราเลือก Wipe Cache Partition นะครับ เพื่อทำการเคลียร์ Cache ของ Partition นะครับ ตรงนี้กดปุ่มเพิ่มเสียง ตัวเครื่องได้ล้าง Cache Partition เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้กดปุ่มเพิ่มเสียง เพื่อเข้าสู่ Reboot System Now นะครับในการ Reboot System Now นะครับ จะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาที เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการ Factory Reset แล้วนะครับ จะเข้าสู่หน้าจอหลัก หน้าจอการตั้งค่านะครับ เราให้เราเลือกภาษานะครับ จากนั้นกดขั้นตอนถัดไปนะครับ เลือกตั้งค่า Wi-Fi นะครับ อันนี้ผมข้ามไปก่อน มีบัญชี Google แล้วหรือไม่นะครับ ในที่นี้ผมข้ามไปก่อน ถ้าใครมีแล้วก็กดเลือกใช่ไปนะครับ ถ้าตรงนี้ยังไม่มีก็สามารถเลือกรับบัญชีก็ได้ แต่ในที่นี้ขอข้ามไปก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็น Google Location นะครับ แจ้งตำแหน่งนะครับ หน้านี้จะเป็นให้ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ ตรงนี้ผมก็ขอข้ามไปเลยนะครับ อันนี้บริการของ Google นะครับผมเป็นคำอธิบายนะครับ ตรงนี้เครื่องกำลังโหลดแอปพลิเคชันนะครับ เพื่อเข้าหน้าจอหลักนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผม หากมีปัญหาเกี่ยวกับ Trinet Phone อะไร สามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับผม ขอบคุณมาก